สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คนะเพื่อแก้ไข ห้องน้ำมีกลิ่นนะและที่สำคัญคือชักโครกโยก ล่อนนะฮะ โอเคชักโครกตัวนี้นะของ American Standard ที เอฟ สองศูนย์สามศูนย์ เอส ซี ดับเบิลยู นะ ไอ ดี เอส Clear นะฮะก็เป็นชักโครกชิ้นเดียวตัวที่แพงสุดในบรรดาของชักโครกธรรมดาของอเมริกันนะครับเป็นระบบฝักแบบ siphon jet ลูกกบสองตัวหรือว่า Dual Flapper นะโอเคเบื้องต้นเราเราโยกดูเนี่ยปัญหานะคืออะไรเนี่ยมันมันโยกได้ยกออกได้เลยก็คือปัญหาคือช่างเขาติด ไม่มีการยึดนะฮะไม่มีการประกอบอุปกรณ์หน้าแปลนอุปกรณ์ connector ที่พื้น
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
นะมันก็เลยทำให้ชักโครกโยกแล้วก็ มีกลิ่นแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำรั่วขอบนะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะรื้อออกมาให้ดูว่าเขาไม่เขาติดไม่เป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะหลังจากที่เรารื้อโถมานะก็เป็นอย่างที่เราสันนิษฐานไว้นะว่าช่างติดตั้งไม่เป็นคือมันไม่ยึด connector อะไรเลยนะแล้วก็ไม่มีตัวขี้ผึ้งนะจะสังเกตเห็นนะไอตัว connector ตัวเนี้ยมันจะมีน็อตให้อยู่สองรู ยึดน็อตล็อกกับพื้นใส่ตัวขี้ผึ้งหรือว่าประเก็นกันกลิ่นปิดช่องนะก็จะจบปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็รั่วซึมแต่เขาไม่มีการประกอบที่ถูกต้องคือเขาไม่มีการเจาะยึดใส่เป็น ใส่น็อตทิปไว้ <laughs> ดึงออกมาไม่มีการเจาะเลยนะก็เดี๋ยวจะแก้ไขให้ใหม่ติดตั้งกลับให้ถูกต้องก็จบนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำการ เอาตัวประเกนชุดใหม่มาใส่แล้วนะฮะแต่ว่าไอ้นี่เอามาทดสอบไอ้ตัวเหลืองๆเราต้องแกะออกนะวิธีการติดตั้งชักโครกที่ถูกต้องของรุ่นนี้คืออะไรนะคือไอ้ตัว connector พวกนี้ ตัวตีนเป็ดพวกนี้อุปกรณ์ที่เขาแถมให้มากับตัวโถเนี่ยจะมีหน้าแปลน connector แบบนี้แล้วก็เห็นหน้าแปลนแบบนี้สีดำๆแบบนี้แล้วก็มีตัวขี้ผึ้งมีตัวแว็กซ์ขี้ผึ้งมาให้การติดตั้งที่ถูกต้องสำหรับ connector ตีนเป็ดตัวนี้คืออะไรคือจะต้องนะใส่ตัวขี้ผึ้งลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ทำการเอาไอ้ตัวเบ้าของตีนเป็ดตัวนี้มาใส่ในรู ประเกนตัวนี้แบบนี้นะก็คือจะต้องวางให้มันตรงนะแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องทำการนะ mark ตำแหน่งเพื่อที่จะเจาะรูน็อตนะเจาะรูน็อตสองรูนี้นะเพื่ออะไรเพื่อให้ รูน็อตเนี่ยเวลาเราเราขันในตัวตัวนี้ลงไปเนี่ยให้มันแนบกับพื้นให้มากที่สุดนะแล้วก็สำคัญคือจะต้องวางให้ตรง center เนี่ยเดือยจะต้องตรง center ตรงนี้นะก็จะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วขอบโถนะครับเดี๋ยวเราทำการ mark ตำแหน่งแล้วก็เจาะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วยึดเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะหลังจากที่เรา mark ตำแหน่งเจาะใส่ตัวประเกนเรียบร้อยนะอย่างที่บอกสิ่งสำคัญสำหรับชักโครก connector รุ่นนี้คือ อุปกรณ์หน้าแปลน connector ตัวนี้จะต้องทำการเจาะยึดเพื่อให้มันแนบกับพื้นให้มันขยับไม่ได้เห็นไหม แน่นปึ๊กนะอย่างน้อยนะฮะขอแค่สองรูหน้าเนี่ยรูหลังไม่เป็นไรนะ กอแค่สองรูหน้าเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้แรงบีบของตัวน็อตสกรูเนี่ยให้ไอตัวหน้าแปลน connector ตัวนี้มันแนบกับพื้นให้มากที่สุดแล้วก็ไปกดกับไอตัวหน้า เบ้าหน้าของตัว gasket หรือว่าตัวประเก็นปิดช่องว่างมันแนบสนิทน้ำถูกบังคับลงไปในท่อสี่นิ้วด้วยถ้วยของตัว ประเก็นนะฮะแล้วก็แนบปิดช่องว่างกลิ่นแก๊สก็จะไม่ เล็ดลอดออกมาแล้วก็น้ำก็จะไม่รั่วขอบโถนะเพราะฉะนั้นการติดตั้ง connector รุ่นนี้จะต้องนะทำการยึดน็อต อย่างน้อยนะต้องสองคู่หน้าต้องทำการยึดนะฮะแล้วก็เก็บขอบปิดช่องว่างให้มิดก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วขอบโถสำหรับชักโครก connector แบบตีนเป็ดตัวนี้นะครับ โอเคหลังจากที่เรารื้อถอนตรวจเช็คแล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยนะก็คือติดตั้งถูกต้องตามหลักวิธีการนะเจาะยึดตัว connector ใส่ประเก็นกันกลิ่นเรียบร้อยนะก็เคลียร์ความสะอาดเคลียร์หน้างานเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนก๊อกสะดือนะแล้วก็ชุดท่อน้ำทิ้งชุดใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะทดสอบการใช้งานก็อ่างล้างหน้านะไม่มีรั่วไม่มีซึมนะน้ำเดินลงปกตินะแล้วก็ที่สำคัญชักโครก ไซฟอนเจ็ตดูโอเฟปเปอร์ก็กดแล้วปล่อย โครกโอเคก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ชักโครกรุ่นนี้ก็ทำงานปกตินะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนฝาใหม่ให้ลูกค้า ฝาใหม่รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นที่ ไม่เหมือนรุ่นเดิมฮะรุ่นเดิมมันจะมีปุ่มกดสองฝั่งซ้ายขวาเวลาเราจะถอดฝาให้เรากดแป๊กแป๊กแล้วก็ดึงขึ้นนะแต่รุ่นนี้นะฮะมันออกแบบมาพิเศษไม่มีปุ่มกดแต่วิธีการถอดนะเราจะต้องยกฝาให้มันได้เก้าสิบองศาแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นนะ แล้วก็เวลาใส่ก็ใส่ให้มันตรงเก้าสิบองศาแบบนี้ แล้วก็ปล่อยลงให้น้ำหนักตัวฝาเนี่ยมัน กดลงไปนะฮะแล้วก็เป็นแบบ soft close ซึ่งฝารุ่นนี้ถ้าเราไม่ยกเก้าสิบองศาแบบนี้ สลักเดือยมันจะล็อกมันจะดึงออกไม่ได้นะเนี่ยถ้าเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้เราจะยกฝาออกไม่ได้จะต้องยก เก้าสิบองศาดึงขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นฝารุ่นใหม่ของชักโครก ไอ ดี เอส รุ่นนี้ฝา หนึ่งอันซื้อชักโครกธรรมดาได้หนึ่งตัวนะครับราคาเอาเอาเรื่องนะ สามพัน กว่าบาทน่าจะ สามพันเจ็ดร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดฝารุ่นนี้นะครับก็โอเคเรียบร้อยฝัดลงปกติ โครกนี่นะชักโครกของแท้จะต้องชักแล้วโครกนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณครับ